สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวภูไทชาวสวนค่ะทุกคน วันนี้เราไปเลี้ยงวัวกับพ่อบ้านกันนะคะ มาดู อีลามาแล้ว วันนี้เด็กๆก็ไปเลี้ยงวัวกับตาหมดเลยนะคะ น้องขับดวงก็ไปด้วยนะคะ ทุกคน เดินไม่สะดวกแต่ว่าตาก็อุ้มไปนะคะ ไปค่ะ ตอนนี้นะคะ อ่า ริมสระของเรานะคะ น้ำเริ่มแห้งแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะเริ่มมีหญ้าแล้วนะคะ ที่เขางอกขึ้นมาเนาะ เขา ถอนยอดขึ้นมานะคะ ทุกคน ก็ให้วัวเราเล็มได้นะคะ โนนี่ <laughs> เป็นที่เล่นให้สำหรับสุนัขด้วยสำหรับวัวด้วยนะคะ ถ้าถึงฤดูแล้งจริงๆนะคะ น้ำก็จะลดลงไป เยอะมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ก็จะขยับลงไปถึงบัวเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ในเวลาน้ำแห้งเนาะ วัวเราก็จะมีหญ้าเล็มนะคะ อยู่ได้ทั้งปีเนาะ แถวนี้เขาก็เข้าเล็มอยู่นะคะ สาวผู้ไทยก็มาตัดเอาบอนเนาะไปต้มให้หมูนะคะ สวัสดีจ้ะ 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 <laughs> นี่ <laughs> ทุกคน เลี้ยงวัวด้วยเลี้ยงหมาด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าที่แถวที่สาวผู้ไทยอยู่นะ เถียงนาของของสาวผู้ไทยเนี่ย อ่า ไม่ค่อยมีรถสัญจรนะคะ เพราะว่ามันอยู่นอกหมู่บ้านเนาะ มันไม่มีถนนใหญ่นะคะ ทุกคนค่ะ ก็เลยเลี้ยงสุนัขได้นะทุกคน ถ้าสมมติว่า อยู่ในหมู่บ้านเนี่ย มัน อ่า รถสัญจรเยอะนะคะ เลี้ยงหมามันไม่ค่อยโตนะทุกคนค่ะ ก็เลี้ยงเลี้ยงไปนี่นะคะ ทุกคนอยู่กับธรรมชาตินะคะ ตั้งแต่ ตั้งแต่ไหนแต่ไรเนาะ สาวผู้ไทยเลี้ยงวัวก็จะเอาลงมาอยู่ที่นี่เป็นประจำนะทุกคนค่ะ แต่ก่อนก็เลี้ยงหลายตัวอยู่นะคะ ไปแล้วตามหลังโผไปแล้ว โผก็จะพาหมาไปอยู่สวนยางนะทุกคน พาเด็กๆไปอยู่สวนยางนะ นี่แหละค่ะ ก็จะพอมีอย่างนี้แหละค่ะ <coughs> หญ้าเล็กๆอย่างนี้แหละค่ะ พอให้ได้เล็มนะคะ เลี้ยงเป็นเพื่อนเล่นกันค่ะทุกคน <laughs> วัวกับหมาเป็นเพื่อนเล่นกันนะคะ นอนด้วยกันกินด้วยกันนะเวลาพ่อบ้านหรือคุณยายพาไปเลี้ยงเนาะ พาไปเลี้ยงวัวนะคะ เด็กๆก็จะไปเลี้ยงวัวด้วยนะทุกคนค่ะ กินหญ้าได้ไหมลูก ลากินหญ้าแล้ว บัวแก้วกินกินหญ้าแล้ว อืม อืม ดูแล้วดูแล้ว สบายนะคะ ถ้าเราเลี้ยงอยู่ที่นี่นะ เพราะว่า อ่า พ่อบ้านจะไม่ไม่ได้ล่ามนะคะ ก็คือจะปล่อยให้ให้เขาเดินนะคะ เล็มกินเลย ก็จะเล็มเล็มอยู่แถวๆนี้นะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ขึ้นไปตรงข้างสวนยางตรงนั้นเนาะ ก็จะมีที่ให้กินหญ้าค่ะ ก็จะพอมีหญ้าอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ พอเหลือดิหือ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  เอ๊ะพอเหลือหื เวลากินน้ำก็เขาก็กินของเขานะคะกินอิ่มแล้วเขาก็พากันนอนค่ะทุกคนค่ะ อันนี้แหละชีวิตประจำวันนะคะทุกคนวันไหนที่สาวผู้ไทยกับพ่อบ้านไปหยอดน้ำกรดนะคะ คุณยายก็จะเป็นคนเฝ้าให้นะคะแต่ว่าข้อดีของวัวสาวผู้ไทยก็คือเขาไม่ดื้อนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็มีวัวไม่เยอะด้วยนะคะ มีวัวอยู่แค่สองตัวเนาะ เขาอ่าเล็มๆกินกันไปสองตัวมันไม่มีตัวพาไปค่ะ พ่อเหลืออันนี้กะฮึ พ่อเหลืออันนี้กะฮึฮึ ฮึฮึ มาเด้อค่ะทุกคนค่ะมาเลี้ยงวัวกับสาวผู้ไทยเด้อกินได้แม่ย่าน่ะ แม่แม่บัวคูณข้อดีก็คือเขาไม่เลือก เขาไม่เลือกหญ้านะทุกคนหญ้าต่ำหญ้าสูงหญ้าเครือเขาก็กินหมดนะทุกคนค่ะ ดูเหมือนไม่มีหญ้าอย่างนี้นะคะพออ่าถึงช่วงบ่ายช่วงค่ำนะคะเขาก็จะอิ่มเลยค่ะไม่รู้ไปหาหญ้ากินที่ไหนนะทุกคนเล็มเล็กๆน้อยๆไปนี่แหละนะคะ พอถึงตอนค่ำก็เต็มท้อง <laughs> ใครยังเลี้ยงวัวอยู่บ้างนะคะทุกคนค่ะสาวไทยก็เลี้ยงแค่นี้แหละค่ะเลี้ยงสองตัวนะคะแล้วก็กำลังแม่บัวคูณก็กำลังตั้งท้องน่าจะประมาณ อ่า เกือบเกือบจะเข้าเดือนประมาณนี้แหละค่ะทุกคนค่ะนะคะ น้องบัวแก้วก็สามเดือนแล้วนะคะทุกคน คลิปนี้ก็คือไม่มีประโยชน์ไม่มีสาระอะไรเลยนะคะมาถ่ายอ่าวิถีชีวิตเนาะแต่ละวันให้ดูนะคะทุกคนค่ะว่าสาวผู้ไทยเลี้ยงวัวยังไงนะคะใช้ต้นทุนเยอะไหมหรืออะไรยังไงนะก็คือส่วนใหญ่สาวผู้ไทยก็ไม่ได้ใช้ต้นทุนค่าหญ้าค่าอะไรเนาะก็คือจะปล่อยอย่างนี้นะคะปล่อยเลี้ยงไป อ่าตามธรรมชาตินะคะ <laughs> เลี้ยงเลี้ยงไว้ดูเล่นนะทุกคนอันนี้คือสาวผู้ไทยเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ดูเฉยๆเลี้ยงไว้ดูเล่นเอาขี้วัวใส่นาเฉยๆนะคะอันนี้คือจริงๆเลย <laughs> เพราะว่า ถ้าถามหากำลงกำไรมันไม่มีหรอกเราเลี้ยงน้อยนะคะทุกคนค่ะเราไม่ได้ทำแบบ อ่าเป็นฟาร์มนะคะก็เลย เลี้ยงเล่นๆไปดูเล่นๆไปนะคะทุกคน ไปที่เลยอีแล้วไปหาหมู่แล้วบัดนี้ เดินหาเพื่อนแล้วค่ะทุกคนได้ยินเสียงเพื่อนๆ <laughs> ไปนี่ค่ะเขาก็จะเดินตามหลังกันอย่างนี้แหละค่ะเดินไปเดินมาเดินไปเดินมา ไปที่เริ่มบัดนี้ ช่วงนี้อากาศไม่ร้อนสักเท่าไหร่นะคะทุกคนค่ะอากาศกำลังดีนะคะ กำลังพอเดินเล็มหญ้าได้ดีนะคะถ้าช่วงแดดมากๆเนาะ สาวผู้ไทยกับพ่อบ้านก็จะอาจจะล่ามไว้ในที่ร่มนะคะ ฝั่งทางนู้นริมสระฝั่งทางนู้นนะคะ น้ำยังไม่ค่อยแห้งนะคะทุกคนค่ะถ้ามันแห้งหมดทั่ว ทั่วสระนี่ก็คือสามารถ เลี้ยงวัวสองตัวสามตัวได้ทั้งปีเลยนะคะทุกคนค่ะเพราะว่า มันชุ่มชื้นเนาะ อ่า เวลาเราเอาวัวมาปล่อยแป๊บแป๊บเดียวนะคะ หญ้ามันก็หยาบอีกแล้ว เพราะว่ามันชุ่มนะทุกคนค่ะ ก็เลยประหยัดค่าใช้จ่ายไปเนาะ แต่สำหรับคนที่แบบเขาอาจจะเลี้ยงวัวเยอะนะคะ พื้นที่ประมาณนี้อาจจะไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าสาวภูไทเลี้ยงน้อยเนาะ แล้วก็ อ่า เลี้ยงพอเหมาะกับตัวเองนะคะ ไม่ได้เลี้ยงเยอะเนาะ เราก็เลยสบายหน่อยค่ะทุกคนค่ะ บางคนก็บอกว่าเลี้ยงวัวเหนื่อย บางคนก็บอกว่าเลี้ยงวัวไม่เหนื่อยนะคะ แต่สำหรับสาวภูไทกับพ่อบ้านก็ถือว่าไม่เหนื่อยสักเท่าไหร่ เพราะว่าสบายค่ะทุกคน อย่างนี้แหละ ปล่อยเขาไป มัน มันอาจจะเป็นเพราะวัวเรามันไม่ดื้อด้วยนะทุกคนค่ะ ก็เลยสบายขึ้นมาหน่อยนะคะ อ่ะ กินไปเล็มไป เดินไปเลาะไปเลาะมาอย่างนี้แหละค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สาวภูไทก็มาถ่ายบรรยากาศการเลี้ยงวัวให้ดูนะคะ ทุกคนค่ะ ท่านใดที่ผ่านเข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่องสาวภูไทชาวสวนให้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาทักทายกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สาวภูไทก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามานะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สาวภูไทขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ